ด้วงครับ ด้วงมะพร้าว เป็นเมนูที่โปรตีนสูงนะ ไปหาวัตถุดิบแบบสดๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทำด้วงทอดกรอบกัน อร่อยมาก สูตรนี้อร่อย ไปดูในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเราจะนำด้วงที่เราได้มานะครับ มาน็อกน้ำแข็งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราน็อกน้ำแข็งนะครับ ให้ตัวด้วงเนี่ยนิ่งก่อนนะ เราก็ไปต้มน้ำรอไว้เลยครับ หลังจากที่เราน็อกน้ำเย็นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็นำมาลวก เดี๋ยวเราจะต้มสักประมาณ 5 นาทีนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ต้มมาครบ 5 นาทีแล้ว เดี๋ยวผมนำ ด้วงของเรานะครับ มาน็อกน้ำเย็นก่อนนะครับ เวลาต้มนะ แนะนำว่าอย่าต้มน้ำเดือดจัดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวตัวด้วงเราจะท้องแตกนะ พอน้ำเดือดก็ให้มันแค่ปุดๆก็พอนะครับ นี่ โอ้กลิ่นหอมเลย เมื่อกี้ผมให้กินมะพร้าวขูดนะ ตัวด้วงเรามีกลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราน็อกน้ำเย็นนะครับ ให้ตัวด้วงนี่แบบเย็นนิดนึงก่อนนะครับ ก็ตอนนี้เย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดปาก ตัวด้วงนะครับ เราจะตัดครึ่งหนึ่งนะ เพราะเวลาเราทอดเนี่ยมันจะได้ไม่ระเบิด เนี่ยเราก็จะตัดประมาณนี้ มันจะได้ มีช่องให้ลมข้างในมันออกมานะ เราก็จะตัดปาก ตัดครึ่งหนึ่งแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะทอดรอบแรกไฟอ่อนก่อนนะครับ น้ำมันยังไม่ต้องเยอะนะครับ ก็ใส่แค่นี้ก่อน รอบแรกนะครับ เราจะทอดเป็นการไล่น้ำออกก่อนนะครับ นี่นะ ผมก็ไล่น้ำออกก่อนนะครับ แค่นี้พอนะ เดี๋ยวเราก็ตักขึ้นเลยพักไว้ก่อน เห็นไหมว่าตัวมันจะพอง แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ยุบนะครับ ทอดรอบสองเดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะครับ ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะครับ ผมก็ใส่ ลงไปเลย นี่นะครับหลังจากที่เราใส่ใบเตยไปแล้วให้สังเกตใบเตยให้ดีนะ ถ้าใบเตยสุกเราก็ตักขึ้นได้เลยนะครับ อันนี้นะครับก็ตักขึ้นได้เลย เวลาลูกค้าสั่งนะครับเราก็ ตักใส่ถ้วยแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะเวลาเราตักเราอาจจะไม่ต้องตักพูนมากนะครับเทคนิคนะ ตักเสริมเข้าไปให้ลูกค้าแน่เหมือนกับแถมลูกค้าจะได้รู้สึกโอ้โหร้านนี้มันแถมด้วยเว้ยจริงๆก็เท่าเดิมแหละแต่เราตักน้อยกว่าเดิมนะเสร็จแล้วเราก็ฉีด อันนี้จะเป็นซอสปรุงรสนะครับ ฉีดเข้าไป นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็โรยพริกไทยนะครับ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยถ้าลูกค้าชอบเยอะก็ใส่เยอะแต่ว่าเปลือง นะ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่เป็นถุงกระดาษแบบนี้ก็ได้นะครับ ได้แล้วนะครับ ด้วงทอด ก็หลังจากที่เราคลุกเรียบร้อยนะครับก็ขายลูกค้าเนาะก็แล้วแต่ลองกะประมาณดูนะครับว่าตัวด้วงของเราเนี่ยที่เราซื้อมาเนี่ยต้นทุนต่อกิโลเท่าไหร่นะครับแล้วเราลองกะดูว่า1กิโลทอดแล้วน้ำหนักเหลือเท่าไหร่นะเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องตวงเนี่ยถ้วยหนึ่งเราขายกี่บาทนะครับก็อันนี้คลุกซอสเรียบร้อยนะครับ นี่น่ากินมาก พอเวลาคลุกซอสแล้วแบบกลิ่นหอมขึ้นมาเลยอ่ะ อร่อยมาก เดี๋ยวผมไปคำนวณต้นทุนให้ดูนะครับว่าสำหรับด้วงเนี่ยเวลาเราขายเนี่ยเราขายตกถ้วยหนึ่งเนี่ยต้นทุนกี่บาทแล้วเราขายกี่บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้กำไรมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับแต่เป็นเมนูที่ โปรตีนสูงมากๆนะครับแล้วก็กินเพลินเลยล่ะ เพลินจริง หลังจากที่ดูวิธีการทำด้วงมะพร้าวทอดกรอบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณต้นทุนกันนิดนึงนะครับ วัตถุดิบที่ใช้เนี่ยมีไม่เยอะนะครับ ก็จะมีหลักๆก็คือเป็นด้วงมะพร้าวที่เราไปเก็บมาสดๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีน้ำมันสำหรับทอด คือถ้าเกิดปริมาณในคลิปนี้มันประมาณ1กิโล2ขีด นะครับ ก็ทอดสักประมาณ3ชุดนะ ก็น่าจะได้อยู่ ก็จะมีในส่วนของซอสปรุงรสกับพริกไทยซึ่งใช้ค่อนข้างน้อยนะครับ มีใบเตยนะครับ แล้วก็ถุงกระดาษ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติอยากจะให้ต้นทุนต่ำกว่านี้ที่เราเห็นขายตามตลาดนะ เขาจะใช้เป็น ถุงหิ้วนะครับ แล้วก็รองด้วยกระดาษซับมันนะครับ ซึ่งอันนั้นแน่นอนต้นทุนถูกแน่นอน แต่สำหรับในคลิปนี้ผมใช้เป็นถุงกระดาษสีน้ำตาลนะครับ สีคราฟนะครับ ก็ตกใบละบาทนะครับ ก็ต้นทุนอาจจะสูงนิดนึง หลังจากที่ทอดมาแล้วนะครับ น้ำหนักมันหายไปเยอะเลยนะชั่งน้ำหนักได้เหลืออยู่ที่ประมาณ310กรัมเท่านั้นเองนะครับ คือเบาเลยล่ะนะครับ ก็ผมตักใส่ถ้วยเล็กๆเนี่ยชั่งน้ำหนักประมาณ18กรัมต่อถ้วยนะครับ ต้นทุนต่อถ้วยเนี่ยอยู่ที่22บาท52สตางค์ มาดูราคาขายนะครับ สมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่45บาท4สตางค์ สมมุติผมขายถ้วยละ40อย่างเวลาขายเนี่ยอาจจะขายเป็นชุดก็ได้ชุดละ2ถ้วยนะครับ ก็ชุดหนึ่งสัก80บาทก็ได้นะ สมมุติผมขายถ้วยละ40บาท ก็จะได้กำไรต่อถ้วยอยู่ที่17บาท48สตางค์ ก็สำหรับเมนูนี้นะครับ เป็นเมนูที่ถือว่าโปรตีนสูงเลยนะครับสำหรับพวกแมลงต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวด้วงนี้ก็รสชาติหอมมันอร่อยนะ คนที่ยังไม่เคยลองชิมนะครับ ก็อาจจะต้องลองสักนิดนึงนะครับ รับรองว่าติดใจแน่นอนนะครับ ก็ลองนำวิธีการนี้ไปปรับใช้ไปฝึกดูนะครับ แล้วก็ในส่วนของการทอดเนี่ยก็แนะนำนิดนึงนะว่าถ้าเกิดอยากจะทอดให้กรอบเนี่ยอาจจะทอดไฟแรงนะครับ เราอาจจะทอดรอบแรกให้มันอยู่ตัวก่อน แล้วก็ทอดซ้ำอีกรอบนึงนะครับ ก็จะได้ตัวด้วงทอดกรอบที่มีความกรอบอร่อย